ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก <coughs> รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เราจิตญาณทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย อำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามจากเหล่าภาคมืดภาคมารพยามารพยามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะน้อมใจ ขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
พระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่เคยครอบงำ
ที่เคยครอบงำ เคยแทรกแซงจิต
เคยแทรกแซงจิต
แทรกแซงนิมิต
แทรกแซงนิมิต
ชักจูงจิต
ชักจูงจิต
เคยล่อลวงหลอกลวง
เคยล่อลวงหลอกลวง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ผู้คนทั้งหลาย
ผู้คนทั้งหลาย
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยวิถีญาณ
ด้วยอภิญญา
ด้วยอภิญญา
อิทธิฤทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
ด้วยนิมิต
ด้วยนิมิต
การสร้างภาพและเสียง
การสร้างภาพและเสียง
การใช้คำพูด
การใช้คำพูด
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
บิดเบือนความเป็นจริง
บิดเบือนความเป็นจริง
เพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน
เพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน
การแทรกซึม
ในการแทรกซึม
การปั่นจิตปั่นใจ
การปั่นจิตปั่นใจ
ในหมู่ผู้โปรด
ในหมู่ผู้โปรด
การกลั่นแกล้งรังแก
การกลั่นแกล้งรังแก
การข่มขู่
การข่มขู่
การบีบบังคับ
การบีบบังคับ
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจ
ในการเป็นการอยู่ของผู้อื่น
ในการเป็นการอยู่ของผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ดึงให้ผู้อื่น
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากพระสัจธรรม
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
ออกห่างจากการโปรดสัตว์
เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวน
เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวน
อยู่กับความกังวลแห่งตน
อยู่กับความกังวลแห่งตน
การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี
การปลอมตัวเป็นอง มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างองค์มหาบารมี
แอบอ้างพระสัจธรรม
แอบอ้างพระสัจธรรม
และกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
กิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ให้หลงเข้าใจผิด
ให้หลงเข้าใจผิด
หลงยึดติด
หลงยึดติด
ในรูปลักษณะ
ในรูปลักษณะ
รูปธรรมนามธรรม
รูปธรรมนามธรรม
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่ง
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งกิจการโปรดสัตว์
แห่งกิจการโปรดสัตว์
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัจธรรม
ตัดรอนบั่นทอนผู้โปรดสัตว์
ตัดรอนบั่นทอนผู้โปรดสัตว์
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ให้สว่างไสว
ไม่ให้สว่างไสว
ตามพระสัจธรรม
ตามพระสัจธรรม
การแอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
การแอบอ้างองค์คุณเบื้องสูง
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
เพื่อหากินหาผลประโยชน์
สร้างเป็นสำนัก
สร้างเป็นสำนัก
ตำหนัก
ตำหนัก
ลัทธินิกาย
ลัทธินิกาย
พาผู้คนทั้งหลาย
ผู้คนทั้งหลาย
ต้องหลงวกวน
ต้องหลงวกวน
หรือเป็นเหตุให้เกิดความอหังการ
หรือเป็นเหตุให้เกิดความอหังการ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
เวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถา
อำนาจจิตฤทธิเดชทั้งหลาย
อำนาจจิตฤทธิเดชทั้งหลาย
ในการเชื่อมจิต
ในการเชื่อมจิต
ครอบงำจิต
ครอบงำจิต
ชักจูงจิตผู้อื่น
ชักจูงจิตผู้อื่น
การใช้พรายกระซิบ
การใช้พรายกระซิบ
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
สร้างอำนาจเหนือผู้อื่น
ให้ตกอยู่ในการควบคุม
ให้ตกอยู่ในการควบคุม
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
ทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อกักขังหน่วงเหนี่ยว
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
เพื่อดูดกลืนพลังชีวิต
ดูดกลืนบารมี
ดูดกลืนบารมี
ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร
ครอบงำเอาไปเป็นบริวาร
ข้ารับใช้
ข้ารับใช้
หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น
หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
ใช้ในการสร้างความหลงงมงาย
หรือสร้างความมืดมน
หรือสร้างความมืดมน
ความวกวน
ความวกวน
ความหวาดกลัว
ความหวาดกลัว
ให้แก่สังสารวัฏ
ให้แก่สังสารวัฏ
ใช้ในการกีดกันขัดขวาง
ใช้ในการกีดกันขัดขวาง
กิจในการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
กิจในการโปรดสัตว์ทั้งหลาย
ใช้ทุกวิธีการ
ใช้ทุกวิธีการ
ในการผ่องถ่ายวิบาก
ในการผ่องถ่ายวิบาก
หรือเวทนา
หรือเวทนา
ให้แก่ดวงจิตอื่น
ให้แก่ดวงจิตอื่น
เพื่อสร้างความหวาดกลัว
เพื่อสร้างความหวาดกลัว
ความหวั่นไหว
ความหวั่นไหว
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
ความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือซ่องสุมกำลัง
หรือซ่องสุมกำลัง
ในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลาย
ในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลาย
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาใ
ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร กรรมที่เคยทำสัญญาปีศาจ กับหมู่เหล่าซาตาน หรือภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เพื่อนำเอาบารมีของซาตาน หรือภาคมืดภาคมาร เอาไปใช้ในทางที่ผิด จนติดเงื่อนไข ติดในสัญญา ต้องตกอยู่ในความควบคุม หรือถูกผูกมัดพันธนาการ ให้ต้องรับใช้ เหล่าซาตาน หรือภาคมืดภาคมาร โดยไม่รู้ตัว หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งมวล ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะถูกครอบงำ ถูกชักจูงจิต ล่อลวงหลอกลวง เพื่อนำเอาบารมี ไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปเป็นบริวาร เป็นทาสรับใช้ เพื่อไม่ให้สว่างไสว ตามพระสัจธรรม เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ หรือก่อให้เกิดความหวั่นไหว ความหวาดกลัว แต่ทวงหน่วงรั้ง ทำให้เกิดความเนิ่นช้า ต่อพระสัจธรรม ส่งเสริมความวกวน ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือนำไปใช้คัดง้าง กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม ไม่ได้เป็นไป เพื่อความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกัน ต่อสังสารวัฏโดยรวม ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น ที่ครอบงำข้าพเจ้า ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อเวรต่อกรรม ต่อภพต่อชาติ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตน ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม เพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในการซ่องสุมกำลัง ทำคุณไสยมนต์ดำ เล่นเวทมนต์คาถาอาคม ส่งเสริมความหลงวกวน ใช้ในการวางแผนคิดมิดีมิร้าย ต่อพระศาสนา ต่อกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ และครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นำไปใช้ในการเบียดเบียน สรรพชีวิตทั้งหลาย หรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และสังสารวัฏโดยรวม ต้องตกต่ำลง สู่อบายภูมิ ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย จงประสบแต่ความล้มเหลว พังพินาศลงโดยทุกประการเทอญ ขอประกาศถอดถอน ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ถูกภาคมืดภาคมาร หรือภาคส่วนอื่น ได้นำเอาไปใช้ ในทางที่ผิด ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี หรือต่อสังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอส่งคืน กำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย จากพระสัจธรรม จากองค์มหาบารมี คืนสู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม อีกต่อไป และขอถอดถอนคุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม เวทมนต์ทั้งหลาย การสะกดจิตสะกดวิญญาณ ที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น หากสิ่งที่ภาคมืดภาคมาร และซาตานทั้งหลาย หรือบริวารหรือบริวารของเหล่าภาคมืดภาคมาร ไม่ว่าจะเป็นหมอผีร่างทรง พระสงฆ์แม่ชี จอมขมังเวททั้งหลาย ได้เคยกระทำกับข้าพเจ้า มิใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพเจ้า ที่เคยกระทำมาในอดีต จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้า ขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงรองรับ ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมของเหล่าซาตาน และภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้น จงย้อนกลับตีกลับ สะกดกลับ กักขังเป็นพันธนาการ ให้หมู่เหล่าซาตาน และภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ได้รับทุกขเวทนา ความเจ็บปวดทุกทรมานเหล่านั้น ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งทางกาย วาจาใจ นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลเทอญ ขอประกาศชดใช้ หนี้เวรหนี้กรรม <coughs> ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อเจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวร ของทุกหมู่เหล่า ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร โดยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส โสโส อ่ะหยาดน้ำกันหน่อย ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะจิตวิญญาณที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำดำนั่นคุณไสยมนต์ดำคาถาคม เวทมนต์ทั้งหลายนะให้หลุดพ้นจากอำนาจการสะกดการครอบงำโดยทั่วกัน โส โสโส ช่วงนี้นะฮะใครที่ ที่